สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพืชที่อยู่ในตระกูลของอะโลคาเซียนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าอะโลคาเซียสติงเรย์ค่ะ หรือชื่อภาษาไทยของเขาก็คืออะโลคาเซียหางกระเบนนั่นเองค่ะ มาดูลักษณะลำต้นเขานะคะ ใบเขาก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ มีก้านชูใบอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยาวเลยไปด้านบนเลยค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับปลากระเบนที่กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ แล้วก็ มีหางของปลากระเบนชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้ค่ะ เหมือนไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็เลยได้ชื่อว่าอะโลคาเซียหางกระเบนค่ะ เพราะว่าลักษณะใบเขาเหมือนกับปลากระเบนนั่นเองนะคะ สำหรับลำต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ ตกกะเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ สูงได้ประมาณเมตร เมตรยี่สิบเลยนะคะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงไม่ยากค่ะ ชอบดินชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ น่ารักแล้วก็โดดเด่นมีเสน่ห์ขนาดนี้ค่ะ บอนหางกระเบนค่ะ